ครับผมนายสมมาตรเอี่ยมต่อนะครับประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับหมู่ที่ 9 บ้านคลองน้ำไหลตำบลคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับกองทุนแม่นะครับของแผ่นดินบ้านคลองน้ำไหลนะครับได้รับเงินพระราชทานขวัญถุง 8,000 บาท นะครับและทางชาวบ้านได้สมทบอีก 9,000 บาท เป็นเงิน 17,000 บาทนะครับผมก็ประธาน กองทุนแม่นะครับไปรับเงินพระราชทานขวัญถุงเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2554 ที่โรงแรมศรีราชรับเงินขวัญถุงพระราชทานมาแล้ว นะครับก็มาประชุมนะครับชาวบ้านนะครับเพื่อดำเนินการ 10 ขั้นตอน นะครับเพื่อทำความเข้าใจให้กับ ชาวบ้านนะครับได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็ได้ประชุมชี้แจงนะครับและเราก็ได้รับสมัครนะครับคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองน้ำไหลนะครับและรับสมัครสมาชิกนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองน้ำไหล นะครับเวลานี้นะครับเราก็ได้ตั้งกฎระเบียบต่างๆนะครับมีสมาชิกทุกครัวเรือนนะครับเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองน้ำไหล นะครับเนื่องจากนะครับเรารู้นะครับว่าใครเป็นคณะกรรมการแล้วนะครับมีสมาชิกทุกครัวเรือนแล้วมีกฎระเบียบนะครับผมก็ได้พาคณะกรรมการนะครับไปศึกษาดูงานนะครับเมื่อเราได้แนวทาง มาแล้วนะครับเราก็มีการจัดประชุมทุกเดือนเพื่อทำความเข้าใจ นะครับให้กับคนชุมชน นะครับและนะครับในปี 2555 นะครับเนื่องจากเราก็ได้ไปศึกษาดูงานจากนะครับต้นแบบมานะครับเราก็ทำพิธีต้อนรับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่และเปิดกองทุนแม่ในปี 2555 นะครับโดยนิมนต์พระคุณเจ้านะครับมาเจริญพุทธมนต์และขับฉันเพลที่อาคารอเนกประสงค์นะครับในกิจกรรมวันนั้นนะครับเราก็มีการทอดผ้าป่านะครับสมทบกองทุนแม่นะครับและเราก็มีการทำธนบัตรนะครับใบละ 20 บาท 50 บาทและ 100 บาทนะครับเป็นขวัญถุงนะครับสำหรับกิจกรรม นะครับที่เราได้นะครับมีคณะกรรมการมีสมาชิกมีกฎระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดำเนินการนะครับเพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของนะครับกองทุนแม่นะครับโดยกองทุนแม่บ้านคลองน้ำไหลเน้นหลักก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับในชุมชนนะครับมีการคัดกรองทุก 3 เดือนนะครับสำหรับกองทุนแม่นะครับเราก็มีการสนับสนุนด้านกีฬานะครับส่งเสริมนะครับการกีฬาในหมู่บ้านไม่ว่าเยาวชนในหมู่บ้านจะไปแข่งกีฬาที่ไหนเราก็ใช้งบประมาณกองทุนแม่เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วเราก็จะมีนะครับการอบรมเยาวชนในหมู่บ้านนะครับที่จะห่างไกลยาเสพติดนะครับสำหรับกองทุนแม่นะครับบ้านคลองน้ำไหล ของเรานะครับก็จะมีการทำบุญครบรอบทุกปีในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมากองทุนแม่บ้านคลองน้ำไหลก็จะมีการทำบุญครบรอบ 13 ปีนะครับเราจะมีการแจกทุนการศึกษา ทุนผู้สูงอายุ ทุนผู้พิการ และทุนคลอดบุตรนะครับทุกปีนะครับและจะมีการกิจกรรมนะครับจัดทอดผ้าป่านะครับหาเงินเข้านะครับกองทุนแม่นะครับเมื่อปี 2562 ได้รางวัล ชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจุดเด่นนะครับจุดเด่นของกองทุนแม่ของหมู่ที่ 9 ของเราก็คือ 1นะครับชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับวันประชุมนะครับประจำเดือนหมู่บ้านนะครับทุกคนที่เข้าร่วมประชุมนะครับผมก็จะตั้งสมุดไว้หน้ารูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับชาวบ้านก็จะเดินมาเซ็นชื่อนะครับแล้วนำเงินมาถวายใส่พานนะครับก็ได้แล้วเราเอาไปไหนคณะกรรมการกองทุนแม่ก็นำเงินเข้าบัญชีนะครับของกองทุนแม่ของเราฉะนั้นก็ นำเรียนได้รับทราบ